ว้าวมาแล้วกับเจ้าหมวกกระต่ายสุดน่ารักบอกเลยนะคะว่าทำได้แค่วันนี้อีกวันเดียวเท่านั้นนะคะน้องๆต้องรีบมาทำแล้วนะคะเราจะเข้าไปเล่นใน map กันไปดูกันเลยจ้า ซึ่ง map ก็จะเป็น map นี้นะคะน้องๆซึ่งมันเป็นของฟรีที่ไม่ใช่ limited หรอกค่ะแต่มันสามารถรับได้แค่สองวันซึ่งวันนี้มันอาจจะเหลือวันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูนะคะว่าระยะเวลาของน้องๆที่สามารถทำของชิ้นนี้ได้จะมีเวลาเท่าไหร่และดูตรงไหนนั่นเองไปดูกันเลยค่ะเมื่อน้องเข้ามาแล้วนะคะน้องๆจะเห็นบนหัวของพี่แป้งนะคะว่ามันมีเวลานับ cooldown อยู่นะคะว่าของชิ้นนี้จะหมดเมื่อไหร่นะคะซึ่งบอกเลยว่าของชิ้นนี้มันค่อนข้างจะเรื่องมากนิดนึงเดี๋ยวน้องๆฟังพี่แป้งนะคะพี่แป้งจะอธิบายให้ฟังเมื่อน้องเข้ามาแล้วเนี่ยพี่แป้งแนะนำว่าให้น้องลองไปเล่นเองก่อนนะคะลองไปเล่นก่อนเพื่อเรานะคะจะเก็บเหรียญนะคะตอนที่เราแข่งรถเนี่ยเพื่อมาแต่งรถให้มันเร็วขึ้นนะคะการแต่งรถเนี่ยมีอะไรไม่มากค่ะน้องๆแนะนำว่ากด speed นะคะน้องๆไอ้สักประมาณสามดาวก็ได้นะคะปรับแต่งไปเรื่อยๆนะคะเพื่อให้รถของเรานะคะเร็วขึ้นนะคะเพราะน้องๆเราต้องใช้ความเร็วในการแข่งขันครั้งนี้นะคะเราต้องทำเวลานะคะน้องๆเราถึงจะได้ของฟรีชิ้นนี้มาค่ะซึ่งด้านบนที่มันเป็นเวลาเนี่ยมันจะนับถอยหลังนะคะน้องๆตามเวลาชั่วโมงซึ่งหมายความว่าในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยน้องๆอ่ะจะต้องทำให้ได้เจ็ดร้อยห้าสิบคนแรกหรือห้าร้อยคนแรกนะคะการแข่งขันนะคะน้องๆต้องเข้ามาในวงกลมนะคะน้องๆสังเกตว่าข้างบนของพี่แป้งไม่มีเวลานับ cooldown แล้วนะคะให้สังเกตตรงนี้นะหรือเวลาชั่วโมงของเขาจากนั้นน้องๆจะต้องทำการแข่งรถนะคะมันจะมีสี่รอบนะคะจะรอบไหนก็ได้ก็แล้วแต่นะคะน้องๆจะต้องทำเวลาไม่เกินสามสิบวินะคะในการถึงเส้นชัยของน้องๆนั่นเองซึ่งจะเป็นรอบไหนก็ได้นะคะน้องๆในสี่รอบนี้พี่แป้งแนะนำว่าแต่งรถให้แรงนะคะเราจะได้ทำเวลาได้ไวขึ้นให้สังเกตนะคะเวลาข้างบนนะคะว่ามันถอยหลังหรือเปล่าแนะนำว่าเมื่อเวลาหมดนะคะชั่วโมงนึงเนี่ยสมมติน้องๆมาเล่นตอนตีหนึ่งสี่สิบแนะนำให้เล่นตอนตีสองเป๊ะนะคะแล้วมาทำอะไรแบบเนี้ยให้เป็นช่วงต้นชั่วโมงจะดีที่สุดเพราะไม่มีคนแข่งด้วยนะคะแนะนำนะคะอันนี้แนะนำน้องๆนะอยากให้ได้กันนะคะมันจะหมดเขตแล้วรีบมาทำกันนะคะเมื่อเราแข่งเรียบร้อยแล้วนะคะพี่แป้งก็ได้ของแล้วนี่พี่แป้งได้มาแล้วนะคะกับหมวกกระต่ายบันนี่สุดน่ารักอยากให้น้องมาทำกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้มีสะพายนะบอกเลยว่าจะมาแจกโรบัคเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย